สวัสดีครับ วันนี้คือ ไม่ใช่ อันนี้คือการเล่นโปร นี่คือการเล่นโปรครั้งแรกของผมนะครับ นี่ อืมอืม โปรนี่โหลดมาจากช่องดังๆเลยนะ อ๋อ เนี่ยครับโปรของ Shadow Fight สอง โปรนี่เล่นดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนโหลดสอนแตกไฟล์นะครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าการแตกไฟล์คือยังไง แต่ตอนนี้ผมขอเล่นก่อนละกัน อืม อืมนี่ครับ เล่นโปรแล้วโคตรดีโคตรมันโคตรที่จะแบบ วู้ ดีกว่าการเล่นแบบธรรมดานะครับ นะ แบบเหมือนการเล่น ที่เราแบบลงมอดโคตรดีโคตรดีดีเลยนะครับ แล้วขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ